สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่หนวดก็จะมาแนะนำร้านเย็นตาโฟในตำนานของเมืองกาญจนบุรีร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ในซอยไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่นะครับผมแต่ว่าขายดีมากๆยืนยาวมาถึง ยี่สิบ ปีใครมาเมืองกาญห้ามพลาดเลยครับผมกับที่นี่ฮะร้านเย็นตาโฟเจ๊ระเบียบท่าล้อซอย ห้า ครับนี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านแล้วอ่ะนี่แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าหม้อแล้วครับผมนี่อยู่กับเจ้าของร้านนะครับผมเจ๊ระเบียบนะครับนี่แบบตำนานเลยทุกคนนี่ครับตรงหน้านิ่งๆอย่างนี้นะครับของแท้ครับที่เราสั่งมาครั้งนี้นะครับจะมีบะหมี่เย็นตาโฟเส้นใหญ่เย็นตาโฟเกาเหลาเย็นตาโฟบะหมี่แห้งอย่างนี้นะครับแล้วก็เส้นเล็กน้ำครับนี่นี่ครับเราก็จะมาเริ่มเลยนะครับจากนี้ครับอันนี้จะเป็นเส้นใหญ่นะครับเส้นใหญ่เย็นตาโฟนี่สีน้ำก็โอ้ยเป็นสีแบบชมพูชมพูตามแบบฉบับของเย็นตาโฟนะฮะเดี๋ยวลองแบบไม่ปรุงครับลูกชิ้นปลาจงบนนี้ไป เข้มข้นแหละรสชาติคือแบบมันไม่ต้องปรุงก็ได้แล้วก็กระเทียมเจียวหอมนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นบะหมี่นะครับนี่อ๋อเส้นบะหมี่ของทางร้านจะเป็นเส้นแบนๆอย่างนี้ทุกคนนี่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 เห็นไหมไปไปไป เส้นดีไม่เละอืมอืมหมูกรอบหมูกรอบอืม อืมนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเกาเหลาเย็นตาโฟนะครับสำหรับใครที่แบบอยากได้เครื่องเยอะๆเน้นๆสะใจแบบนี้แล้วก็นี่ครับเป็นอีกหนึ่ง signature ที่ร้านนะครับผมเป็นกากหมูที่ร้านเจียวเองทำเองนะครับเราก็ใส่ไปเลยทุกคนโอ้โหพอมันโดนน้ำแล้วแบบนี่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 เปาะแปะเปาะแปะ แบบเครื่องอย่างเดียวเลยแบบนี้นี่ ไปไปทุกคน อือหือ อืมดีอืมกรอบเรื่องมีนี่ครับเป็นเกี๊ยวกรอบนะครับผมนี่ก็คือแบบเย็นตาโฟแน่นอนทั้งคู่เกี๊ยวกรอบอยู่แล้ว อือหืออันนี้รสชาติเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเย็นตาโฟที่ไม่เหมือนใครนะผมจะมีความเค็มๆหน่อยอะแล้วมันจะหอมแบบเหมือนเต้าหู้ยี้นะครับผมอันนี้ที่นี่อือ ก็โดยรวมคือเจ้าเลยครับนี่แล้วใครที่ชอบกินหวานกินเปรี้ยวก็ปรุงเข้าไปหน่อยคืออร่อยเลยทุกคนนี่นอกจากเย็นตาโฟก็ยังมีนี่นะครับบะหมี่แห้งโอ้ยหมูแดงแบบเป็นแผ่นๆอย่างนี้ผมไปทุกคน อือหือเดี๋ยวที่นี่ก็ยังมีนี่นะครับเป็นน้ำใสนะครับผมเอาเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยไป ที่นี่นอกจากเย็นตาโฟแล้วก็ยังมีข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงนะครับผมมีตามสั่งมีนี่ตีนไก่ตุ๋นแซ่บนะครับผมมีมีแกงป่ามีห่านป่าครับผมแล้วมีทุกอย่างมียันนี่เลยครับสเต็กก็มีทุกคนยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนี่นี่อีกครับเบคอนทอดน้ำปลาโหช่ำๆเลย หลังจากที่ได้ลองแล้วครับผมต้องบอกเลยว่าโอ้โหสมคำล่ำลือนะครับผมเย็นตาโฟอร่อยนะครับมันจะเป็นสไตล์แบบโบราณโบราณมีความหอมเต้าหู้ยี้มีความเค็มนิดๆหอมกระเทียมเจียวคือดีเลยนะครับผมแล้วก็แกงป่าก็ถึงรสถึงชาติมากนะครับผมใครที่อยากจะมาลองเนี่ยร้านก็จะเปิดเก้าโมงปิดสองทุ่มหยุดทุกวันจันทร์พิกัดร้านจะอยู่ท่าล้อซอยห้าเข้ามาประมาณสามร้อยเมตรร้านอยู่ขวามือครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายเย็นตาโฟหรือว่าชอบกินเย็นตาโฟเนี่ยนี่เลยนะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งร้านในตำนานที่คนเนี่ยบอกต่อกันเยอะมากๆนะฮะยังไม่ต้องเชื่อก็ได้ครับผมแต่อยากให้มาลองครับผมร้านนี้เย็นตาโฟเจ๊ระเบียบอร่อยแน่นอนพี่หนวด confirm นี่